เจาะลึกคอมเมนต์สวัสดีครับ อัปเดตข่าวสารและความเคลื่อนไหวของอาเซียนกันได้ที่นี่ครับ เมื่อหลักฐานชัดว่าขอมไม่ใช่เขมร เรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมารับชมรับฟังกันได้เลยครับ เป็นเรื่องราวจากทางเพจ Facebook อาเซียนมองไทยได้ออกมาโพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ ยิ่งนานวันบทสรุปต่างๆออกมาชัดเจนแล้วว่าขอมในอดีตถือเป็นชนเผ่าโบราณกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคนี้มาอย่างยาวนานมากแล้ว มีอารยธรรมมีวัฒนธรรมของตนเองก่อตั้งอาณาจักรหลายแห่งบนแผ่นดินสุพรรณภูมิปกครองกันตั้งแต่ยังไม่มีประเทศและมีความเชื่อมโยงกับชาวสยามที่มีวัฒนธรรมศิลปะมีสายเลือดมีความต่อเนื่องมาจนถึงสมัยสุโขทัยอยุธยาจนถึงปัจจุบันตรงกันข้ามไม่มีความเชื่อมโยงกับเขมรในปัจจุบันเลยยกเว้นถิ่นที่อยู่บางส่วนของขอมที่อยู่ในประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน โดยภายหลังนะครับที่ข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็นคนแรกนะครับคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องสนข้างบ้านจัดการในบ้านเราให้ได้ก่อนชำระประวัติศาสตร์ชนชาติไทยให้ได้ก่อนควรจะเป็นวาระแห่งชาติเสียด้วยซ้ำขอมไม่ใช่เขมรขอมคือไทยคาดว่าเป็นราชวงศ์อู่ทองเขมรกรอมคือคนป่าชนชั้นที่พวกค้าทาสขนข้ามน้ำข้ามทะเลมาเป็นแรงงาน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า แล้วเพื่อนบ้านเราจะยอมรับความจริงอันแสนเจ็บปวดร้าวในหัวใจนี้ได้ไหมว้าวุ่นเลยถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าแต่มีนักประวัติศาสตร์ไทยบางคนที่มีทิฐิสูงว่าตัวเองถูกตลอดเหมือนเกิดทันยังถือหางบอกว่าเป็นเขมรโบราณอยู่เลยแต่คนต่างชาติกลับบอกว่าขอมคือไทยโบราณฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าคาดว่านักวิชาการท่านนี้น่ะเกิดและอยู่มาตั้งแต่ยุคจูราสสิกจึงเคยเห็นการเกิดตั้งอยู่และดับไปของทุกสรรพสิ่งอุ๊ย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่านักประวัติศาสตร์บางคนอยากดังรู้นิดๆหน่อยๆคิดว่ารู้มากโม้ใส่สีตีไข่อ้างเป็นผู้รู้วงเล็บแสรู้แท้จริงหิวแสงสงสัยมีเหม็นเป็นบรรพบุรุษแต่เกิดผิดที่ผิดประเทศถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า และเขมรไม่อยากให้เรียกคนกัมพูชาว่าเขมร เขมรต้องมีความหมายที่ไม่ดีทางสถานภาพแน่ๆต้องขยายความถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เถียงตามหลักการไม่รอดก็เอารูปมีมแปะธงมาสแปมเด็กหัวหม้อดินเผาแตกฉีดยาหมาบ้าสาวบิกินี่ลามกเล่นสงกรานต์แล้วใส่อีโมจิหน้ายิ้มซ้ำไปซ้ำมาจากที่คนเห็นและรำคาญตอนนี้น่ะกลายเป็นสังเวชก็ของมันไม่จริงตั้งแต่แรกจะมาทำ marketing ยังไงให้มันจริงล่ะ จากประเทศลูกรักฝรั่งเศสที่เกือบเคยได้เป็นตัวจัดจ้านในย่านนี้ตกต่ำสุดๆเหลือแค่นี้เพราะสงครามกับกลุ่มคนกากๆผูกขาดอำนาจปกครองเห็นแล้วก็สะท้อนใจไม่อยากให้ไทยเป็นแบบนั้นถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า เริ่มจากนักวิชาการหลายคนในบ้านเราก่อนเลย อะไรโบราณที่ต่างจากศิลปะของไทยโยนให้เป็นของเขมรหมด พอมีหลักฐานใหม่ก็ยังยึดติดกับสิ่งที่ตัวเองเชื่อ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ขนาดผลตรวจ DNA ออกมาแล้วว่าคนกัมพูชามีเชื้อพันธุกรรมตรงกับชาวป่าในอินโดนีเซียและแอฟริกันก็ยังจะมโนว่าพวกตัวเองเป็นของโบราณอีกแตกต่างจากคนพื้นถิ่นอย่างไทยพม่าลาวเวียดนามอย่างสิ้นเชิงเขมรเกินเยียวยาจริงๆขนาดหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ยังเอาไม่อยู่เลย โดยทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับความคืบหน้ามาดามอ้อจ่อฟ้องกลุ่มทุนเขมรเหตุค้างค่าจ้างนักเตะเทโรห้าเดือนเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามกันได้เลยครับมาดามอ้อเตรียมดำเนินคดีกับกลุ่มทุนกัมพูชาหากไม่เคลียร์ปัญหาในทีมมาดามอ้อหรือนราพรชัยนินรองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้และสิทธิประโยชน์ของโปลิสเทโร เอฟ ซี สโมสรชื่อดังในศึกไทยลีกเตรียมฟ้องร้องดำเนินคดีกับกลุ่มทุนกัมพูชาก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเธอนั้นจะลาออกเพื่อรับผิดชอบความผิดพลาดที่ดีลกลุ่มทุนจากประเทศกัมพูชาเข้ามาแต่กลับไม่เป็นไปตามที่ตกลงสโมสรค้างค่าจ้างนักเตะและทีมงานกว่าห้าเดือนแล้วแต่ก็ยังไม่มีวี่แววจะจัดการกับปัญหาได้อย่างไรก็ตามมาดามอ้อยืนยันจะไม่ลาออกเพราะเหมือนเป็นการหนีปัญหาแต่จะเร่งนัดกลุ่มทุนเขมรเข้ามาพูดคุยภายในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมหากไม่มาจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งก่อนหน้านี้ก็เคยได้รับการยืนยันว่าจะเข้ามาเคลียร์แต่สุดท้ายก็ผิดนัด แม้นักเตะจะไม่ได้รับเงินเดือนแต่บางรายก็ยังทำหน้าที่ลงเล่นให้กับต้นสังกัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้ให้กับสุโขทัย เอฟ ซี สองต่อสาม เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้โปลิสเทโรเคลื่อนไหวหลังมีข่าวเจ้าชายน้อยเขมรค้างค่าหอพักสองเดือนกลับกัมพูชาแล้ว เพจมาดามอ้อนราพรชัยนินออกมาโพสต์เจ้าชายมัตเตโอนโรดมไม่ได้หนีกลับประเทศแค่ป่วยมาซ้อมไม่ได้ เมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าชายมัตเตโอ นโรดม พระโอรสของเจ้าชายนโรดม รวิจักร แห่งกัมพูชา โดนกระแสข่าวจากโซเชียลระบุว่า ไม่มาซ้อมแล้ว เจ้าชายมัตเตโอ นโรดม ไม่เข้ามาฝึกซ้อมร่วมทีมโปลิสเทโร ซึ่งคาดว่าน่าจะเดินทางกลับประเทศไปเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นทีมงานได้เข้าไปติดต่อปรากฏว่ายังค้างค่าเช่าหอพักอยู่ราวสองเดือนเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้มีรายงานระบุว่ากลุ่มทุนเจ้าชายจากกัมพูชามีการยืนยันจะให้เงินกับนักฟุตบอลจำนวนหนึ่งในช่วงวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา วงเล็บ สิบสี่ ธันวาคม และจะเดินทางมาที่สโมสรในวันเสาร์ที่ สิบหก ธันวาคม แต่สุดท้ายทุกอย่างกลับเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งล่าสุดมาดามอ้อ นราพรชัยนิน รองประธานสโมสรฝ่ายหารายได้และสิทธิประโยชน์ของโปลิสเทโร เอฟ ซี ออกมาโพสต์ระบุว่าเจ้าชายน้อยไม่ได้ไปไหน แค่ป่วยและไม่สามารถซ้อมได้ ขอร้องนะคะ ลงข่าวอะไรก็สงสารเด็กด้วย เด็กไม่เกี่ยวอะไรด้วยเลย ช่วยมีจรรยาบรรณด้วยค่ะ อย่าให้เด็กเป็นเหยื่อของเรื่องนี้เลยนะคะ ลองมาฟังความคิดเห็นของคนไทยนะครับ หลังจากมีข่าวนี้ออกมา คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่า ติดเงินหลายอย่างเลยเขมรน่ะ แย่ ประเทศคนขี้ขโมย แบบนี้น่ะ ค่าจัดมวยบัวขาวอีกนะ ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เชื่อไม่ได้จริงๆนะ ลูกหลานพระยาละแวก ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ต้องถามว่าคิดยังไง ไปเดียวกับกลุ่มทุนไอ้ประเทศนี้ มันคบได้ที่ไหนล่ะ ตั้งแต่อดีตโบราณนานมา มันก็นิสัยแบบนี้แหละ ขนาดบัวขาวยังไม่ได้ค่าชก สองล้านบาทเลย อย่าหวังว่ามันจะมาคุยหรือได้อะไรจากมัน ฮ่าฮ่าฮ่า ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ค่าตัวบัวขาวอีกครึ่ง พวกนี้ยังไม่จ่ายเลย นับประสาอะไรกับเงินเดือนของทีมฟุตบอล ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า เขมรคบไม่ได้ตั้งแต่สมัยกรุงศรีแล้ว หักหลังหมดนะไม่สนใคร ถัดมานะครับ คอมเมนต์ว่า ไปคบทำไม แค่ออกข่าวเราก็รู้ถึงอนาคตแล้ว จอมเคลมข้างบ้าน original จากกำแพงวัด ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ คือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ